วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีเงินเข้า สาม รายการ สูงสุด หนึ่งพันแปดร้อย บาท สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ในวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะมีเงินเข้า สาม รายการด้วยกันนะคะ สูงสุดถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเลยนะคะ เงินที่จะเข้านะคะในวันที่ สิบ เมษายนนะคะ ก็จะมีด้วยกัน สาม รายการนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นรายการเงินช่วยเหลือผู้พิการนะคะ ซึ่งจากเดิมนะคะ ผู้พิการก็จะได้รับอยู่ที่เดือนละ แปดร้อย บาทนะคะ แต่เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็ได้เปิดเผยว่านายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะประธานคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ ที่ประชุมมีความห่วงใยผู้พิการ ซึ่งได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงมีมติเห็นชอบ สี่ มาตรการช่วยเหลือนะคะ ก็คือ หนึ่ง การจ่ายเงินเยียวยาผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ สอง ล้านกว่าคนทั่วประเทศ รายละ หนึ่งพัน บาท จ่ายเพิ่มเติมจากเบี้ยผู้พิการที่ให้ทุกเดือนอยู่แล้ว โดยใช้เงินจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยจะประสานกรมบัญชีกลางเพื่อให้โอนเงินตรงเข้าบัญชีในเดือนเมษายนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ผู้พิการนะคะ ปกติที่จะได้รับอยู่ที่เดือนละ แปดร้อย บาทนะคะ ในเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็จะมีเงินเพิ่มขึ้นให้มาอีก หนึ่งพัน บาทนะคะ รวมแล้วนะคะ ก็จะได้รับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเลยนะคะ และรายการที่สองนะคะ ที่จะเข้าให้ในวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ นั่นก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั่นเองนะคะ ก็จะเข้าให้ในวันศุกร์ที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งการจ่ายเงินผู้สูงอายุนะคะ ก็จะยังเป็นการจ่ายเงินแบบขั้นบันไดเหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คืออายุ หกสิบ ปีขึ้นไปได้รับอยู่ที่ หกร้อย บาทต่อเดือน อายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปได้รับ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน อายุ แปดสิบ ปีขึ้นไปได้รับ แปดร้อย บาทต่อเดือน และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปก็จะได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ นี่ก็คือเบี้ยผู้สูงอายุนะคะ นี่ก็คือตารางการจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการนะคะ ก็จะเข้าให้ในวันศุกร์ที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เขาก็มีหมายเหตุบอกด้วยนะคะว่ากรณีมีการเปลี่ยนแปลงการโอนเงินตามปฏิทินการทำงาน กรมบัญชีกลางจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข่าวมานะคะ ว่าจะมีการเลื่อนหรือไม่ยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นวันศุกร์ที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้พิการและผู้สูงอายุก็รอรับเงินเข้าบัญชีได้เลยนะคะ ซึ่งผู้พิการนะคะก็จะได้รับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ ที่จะเข้าให้ในวันศุกร์ที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ นั่นก็คือเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนั่นเองนะคะ ซึ่งพ่อพ่อแม่แม่คนไหนนะคะ ที่เคยได้รับแล้วนะคะ ในวันศุกร์ที่ สิบ ก็จะได้รับอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ส่วนพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่ยังไม่เคยได้รับนะคะ ก็ขอให้ติดต่อหน่วยงานท้องที่ที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ได้เลยนะคะ นี่นะคะก็คือรายการเงินเข้าทั้ง สาม รายการในวันศุกร์ที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สูงสุด หนึ่งพันแปดร้อย บาท นั่นก็คือเบี้ยผู้พิการนะคะ ที่จะได้สูงสุด หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ เพราะว่าปกติผู้พิการเนี่ยจะได้รับอยู่ที่เดือนละ แปดร้อย บาทอยู่แล้วนะคะ ตามที่รัฐบาลได้แจ้งไว้นะคะว่าในเดือนเมษายนก็จะเพิ่มเงินให้ผู้พิการอีก หนึ่งพัน บาทนะคะ จากเดิม แปดร้อย บาทนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วผู้พิการก็จะได้รับเงินสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ